สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะจะมาคุยให้ฟังถึงประโยชน์ของถั่วพิสตาชิโอ ถั่วพิสตาชิโอจะเป็นถั่วที่มีรสชาติอร่อยกรอบมัน ไขมันต่ำ แล้วยังมีคุณค่าทางโภชนาการสูงด้วย ประโยชน์ของถั่วพิสตาชิโอมีมากมายเลย คลิปนี้จะมาเล่าให้ฟังถึง 9 ประโยชน์ของถั่วพิสตาชิโอค่ะ ประโยชน์ข้อแรก การกินถั่วพิสตาชิโอช่วยลดไขมันในเลือด ข้อ 2 ช่วยเพิ่มกรดไขมันดี HDL และลดไขมันเลว LDL คนที่กินถั่วพิสตาชิโอเป็นประจำยังช่วยลดคอเลสเตอรอลได้นะคะ ข้อ 3 ช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดโรคหัวใจ ข้อ 4 ช่วยลดความดันโลหิต และลดความเสี่ยงต่อการเกิดโรคหลอดเลือดสมอง ข้อ 5 ช่วยในการลดน้ำหนัก ในพิสตาชิโอมีเส้นใยอาหารสูง การกินพิสตาชิโอก่อนมื้ออาหารหลักจะทำให้กินอาหารได้น้อยลงด้วยค่ะ นอกจากนี้ยังช่วยให้ระบบขับถ่ายดีขึ้นด้วยนะคะ ข้อ 6 ในถั่วพิสตาชิโอมีสารต้านอนุมูลอิสระสูง ช่วยเพิ่มภูมิต้านทานให้กับร่างกาย และลดความเสี่ยงของการเกิดโรคมะเร็งด้วยนะคะ ข้อ 7 ลดความเสี่ยงจากอาการประสาทตาเสื่อม เนื่องจากในถั่วพิสตาชิโอมีลูทีน ซึ่งช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการมองเห็น และลดความเสี่ยงจากอาการประสาทตาเสื่อมในผู้สูงอายุด้วย ข้อ 8 ถ้าหากผู้ชายกินถั่วพิสตาชิโอเป็นประจำยังช่วยเพิ่มสมรรถภาพทางเพศด้วยค่ะ ข้อ 9 ลดความเสี่ยงของการเกิดโรคกระดูกพรุน ช่วยบำรุงและเสริมสร้างกระดูกและฟันให้แข็งแรง นั่นก็คือ 9 ประโยชน์ของถั่วพิสตาชิโอนะคะ ถั่วพิสตาชิโอมีประโยชน์มากมายเลย เป็นถั่วที่มีไขมันน้อย แคลอรี่ต่ำ คุณค่าทางโภชนาการสูง กินแล้วยังอร่อยด้วยค่ะ ต้องไปหาถั่วพิสตาชิโอมากินกันแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากๆนะคะ ท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมกัน สวัสดีค่ะ